โอ้หนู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  โอ้ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับเนี่ยโอ้ ครับ แปลงสุดท้ายแห่งปีครับของเจ้าศักดิ์พัฒนาครับอยู่กับเสียสงกรานต์ครับนี่ กับเสี่ยแก๊สเสี่ยแก๊สบ้านพวงครับนี่ ครับมาชมแบบใกล้ๆชิดเลยครับนี่มันได้อรรถรสครับ ของเจ้าศักดิ์พัฒนาครับ แปลงสุดท้ายแห่งปีครับนี่ ก่อนหมดฤดูกาลครับวันนี้ อยู่กับเจ้าศักดิ์พัฒนาครับ ครับวันนี้เจอข้าวล้มมาวันนี้ ครับตัวนี้เกี่ยวหมดแล้วครับนี่เหลือนี่สองนาครับนี่ กับแปลงสุดท้ายของปีครับ เจ้าศักดิ์พัฒนาครับนี่ ของเสี่ยแก๊สเสี่ยแก๊สกับเสียสงกรานต์ครับนี่ นี่ครับ หลายปีแล้วยังใหม่อยู่ครับนี่เจ้าของดูแลดีครับ โอ้นี่ข้าวหนักข้าวหนักครับนี่ เม็ดจะเล็กๆครับนี่ต้องเกี่ยวหลังเขาจะสู่หลังเขาครับ ครับทีมงานเยอะมากเลยครับนี่ ทีมงานคุณภาพ กับเจ้าศักดิ์พัฒนาครับวันนี้ นะครับ แปลงสุดท้ายแห่งปีครับ หลังจากเกี่ยวเสร็จก็จะเช็ครถล้างรถเก็บเลยครับนี่ ไล่เก็บงานนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปชมมันแบบใกล้ๆเลยครับนี่ มันได้อรรถรสครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถเลยครับ นี่ครับตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วครับนี่ มาชมบรรยากาศใกล้ๆเลยครับนี่กับเสี่ยสงกรานต์ครับนี่ นี่ครับ โชเฟอร์มือดีครับนี่ ครับกับนาแปลงสุดท้ายแห่งปีครับ63วันนี้เก็บงานแล้วครับนี่ เหลือ2นาครับฝั่งโน้นนาหนึ่ง เมื่อกี้เจอหนูครับแต่ไล่ไม่ได้ครับเมื่อกี้ ครับชมบรรยากาศแบบใกล้ๆชิดเลยครับนี่มันได้อรรถรสดี ทีมงานเยอะมากเลยครับของนี้นี่ แปลงสุดท้ายแล้วครับนี่ ครับบรรยากาศบ้านๆครับ อยู่กับเจ้าศักดิ์พัฒนาครับวันนี้ ขออภัยนะครับถ้าภาพมันสั่นๆครับ เพราะตอนนี้อยู่บนรถครับ โอ้สงสัยไล่หนูไล่หนูเจอหนูแล้วครับนี่ เมื่อกี้เจอหนูตัวหนึ่งครับ แต่ไล่ไม่ได้ครับ ครับไล่หนูไล่หนูแล้วครับนี่ ครับทีมงานไล่หนูครับนี่ โอ้ แมงมันก็มีแมงมันครับจับหนูจับแมงมันครับแปลงสุดท้ายแห่งปีครับวันนี้ ได้อรรถรสมากเลยครับวันนี้อยู่บนรถเกี่ยวนิ่มๆครับนี่ โชเฟอร์ขับใจเย็นมากเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ ครับโม่หมุนให้แบบใกล้ๆเลยครับ ครับ เดี๋ยววันนี้อยู่ชมภาพมุมสูงครับวันนี้ ครับคนขับใจเย็นมาวันนี้รับเต็มๆครับปีนี้ รถไม่เสียครับ เช็ครถดีก่อนลงเกี่ยวนาปีครับ รับเต็มๆไม่เสียเวลาครับนี่ลุยงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ โอ้ข้าวนาข้าวนา ดูข้าวไหล นี่ครับ ฝั่งข้างหลังข้าวก็ไหลแล้วครับนี่ โอ้ นาเดียวครับนี่ เกือบเต็มอุ้มเลยครับนาเดียวนี่โอ้ ออกผลดีมากเลยครับรถเดินแรงไม่ได้ครับ มันติดข้าวหนาข้าวสวย ผลผลิตเยอะครับปีนี้ ดูครับดูครับไหลครับโอ้ย ครับ ฝนตกช้าแต่ โอเคครับนี่โอ้สั่นอยู่บนรถสั่น เดี๋ยว ชมบรรยากาศได้อรรถรสมากเลยครับ รถเสี่ยแก๊สบ้านพลวงครับนี่ดูครับ เพื่อนขับรถเกี่ยวมาเลยครับ <laughs> นี่ครับ เสี่ยแก๊สอยู่ฝั่งนู้นครับกำลังมาครับนะ ครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้ารถกันต่อครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับนี่ ของวัยรุ่นทำกินครับ ชมบรรยากาศแบบใกล้ชิดบนรถเกี่ยวครับนี่มันได้อรรถรสแบบนี้นี่ครับ นี่ครับเสี่ยเกมฟาร์มไก่ชนครับนะครับ เสี่ยเกมไก่ชนเยอะมากเลยครับนี่ครับ กับทีมงานไก่ชนครับ รอไล่หนูครับนี่ เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งแล้วครับไล่ไม่ได้ครับ ไปนาข้างหลังรถเกี่ยวครับเหลืออีกแปลงหนึ่งครับ อีกนาหนึ่ง เป็นบรรยากาศใกล้ๆกับเสียสงกรานต์คนขับรถเกี่ยว ครับนี่ครับส่วนนี้เป็นเต้าแก่ครับนี่ เสเก็ตบ้านพวงครับนี่ วัยรุ่นทำกินครับครับ ปีนี้รถไม่เสียครับรับเต็มๆมาปีนี้ น่าจะเป็นพันไร่นะครับปีนี้ ก็คูณเอาครับไร่ละ550ไร่ละ600นี่ครับ เสเก็ต ไรจูเนีย ครับเตรียมอาวุธแต่ละคนมีอาวุธครับครบมือครับไล่หนูครับวันนี้ ครับฝั่งนู้นก็อีกมุมหนึ่งครับเนาะ ทีมงานไล่หนู มาดูว่าวันนี้จะได้หนูกี่ตัวครับ เมื่อกี้พลาดไปแล้วครับวิ่งเข้านานู้นแล้วครับเมื่อกี้ ครับเข้านาครับติด เดินเร็วไม่ได้ครับ ทั้งหนาทั้งนอนทั้งล้มโอ้ ครับ เข้าหนักเข้าหนัก จะสุกหลังครับข้าวมะลิครับข้าวหอมมะลิเราจะสุก ก่อนส่วนข้าวหนักจะสุกหลังครับ ต้องมาเกี่ยวที่หลังครับนี่ งานสุดท้ายแห่งปีครับ อยู่กับเจ้าศักดิ์พัฒนาครับวันนี้ รถยังใหม่อยู่เลยครับ ออกมาหลายปีแล้วแต่เจ้าของดูแลดีครับ ครับ เจ้าของดูแลดีรถก็จะใหม่อยู่กับเราได้นานครับ นี่ ครับ เรามาซิ่งในนาครับนี่ได้ตังค์ครับ โอ้ฝูงนกบินเยอะเต็มเลยฝูงนกครับ นกนางแอ่นครับ ครับนกนางแอ่นบินเต็มเลยครับนี่ นี่ก็จะจับแมงมันครับนี่ โอ้แมงมันเยอะแมงมันเยอะ บางคนก็เปิดไฟล่อแมลงครับ ทั้งตั๊กแตนทั้งแมงมันทั้งกระชอน ครับ เข้าไปติดเต็มเลยครับ โอ้ เหลือมุมสุดท้ายนะครับนี่ หนูอยู่ในนี้นะครับ เราไล่หนูกันครับนี่วันนี้ มาดูว่าจะได้กี่ตัวครับลุ้นกันครับนี่ดูอาวุธครบมือครับ เดี๋ยววันนี้ ล่าหนูล่าหนูครับ สิหมานบอมื้อนี้ บรรยากาศคนเยอะมากเลยครับนี่นาสุดท้ายแห่งปีครับ ดูครับโอ้ เยอะมากคนเยอะมาก ครับถนนป่าน้อยครับป่าน้อยครับ รับซื้อวัวครับ มีธุรกิจเป็นของตัวเองครับก็สบายใจครับ อยู่บ้านมีรายได้ครับมีรายรับอยู่ได้สบายครับบ้านนอก โอ้ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วโอ้ ทีมงานเยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้แมงมันเยอะมากครับแมงมันเนี่ย โอ้หนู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  โอ้ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับเนี่ยโอ้ ครับได้หนูตัวหนึ่งแล้วครับนี่ เสียเกมได้หนูแล้วครับ ครับมันปีนี้ ครับทีมงานเยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้ยเจี๊ยบ <laughs> ตู้ติดครับนี่ข้าวน้ำมากเลยครับนี่ โดนแตกเน่ง นี่ครับ ทีมงานบ้านๆครับนี่ โอ้ ตัวนี้ตู้ติดเลยครับ
เกไม่จับกันเลย
กูเวียไหมนะ นี่ไปนาฝั่งนู้นครับตัวหนึ่ง ครับฝากติดตามช่อง YouTube สกราบาทเทบันครับ ลำลากันไปก่อนครับ ครับทีมงานบ้านๆครับนี่ ครับ <laughs> เดี๋ยวมาชมสเก็ตได้แมงมันครับนี่ ได้หลายครับนี่ นี่เท่าแก่รถเกี่ยวครับนี่ วัยรุ่นทำกินครับ ดูโชเฟอร์ครับนี่ เสียสงกรานต์ครับนี่ ครับ ทีมงานเยอะมากเลยครับนาแปลงนี้